แม่ง
โอเอฟ
โดน
วัน เป็นแบบระยะล้านเมตรวะพี่
เขาหัวไม่ตายโอ้กูโดนหน้าตัวจะตายแล้ว
อุ้ย
โดนจูบไปดีโดนจูบไปดี
อะไรวะ
<laughs> ร่วงสวย ตาย ร่วง อุ้ย ฟุก
ไก่เหี้ย
โคตรฟุกไอ้เหี้ย
ใกล้
ไม่มันมั่วมัน
มันเนียนเลย
โอ้ล่วง โดนได้ไงวะ
ไม่ตาย
แค่ลูกเดียวเนี่ยเอาไว้เดี๋ยวลูกเดียวเดี๋ยว
มาซ้ำหนู
ลาต่อ
ไอ้ไก่กดค้าง
เถอะเถอะ
ฮะเอ้าแล้วทำไมมึงไอ้บอลแตกอะ
ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
แม่งไม่ตาย
หัว
ไอ้ไก่กดค้างไอ้เหี้ย
เอามึงเล่นเดียวหมวกเกือบหายเหลือต่อยเดียว โดนไหมหนีมีหนีหนีหนีอ้าวกูตายกูตายเอ้ยไอ้บอลบักไอ้บอลบัก
เอ้ย เอาอีกแล้วทำไมไม่โดด
ล่วงนี่แหละตายตาย ที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน ปฏิหารย์ไป เฮ้ยจะเต็งล่วงแม่งเบอร์ละ
ไอ้เหี้ยเลยจากด้านไกลเลย ไม่ทัน
เอ้าเหี้ยไม่โดน เหี้ยมาตั้งไอ้หมอก่อนเนี่ย
แม่งหน้าจอหันไม่ทันไอ้เหี้ยน้องกระจอก
โอ้โห แล้วทำไมต้องมา UMP กับกูด้วย เลือดมันเต็มแล้วน่ะ
มึงดูมึงดู งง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  ตายซะไอ้เหี้ย